เราก็มาดู flight ต่อไป flight ต่อไปคือ EK 219 Orlando บอกแค่ gate B นะแต่มันยังไม่บอกว่า gate ที่เท่าไหร่นะอันนี้ไม่เราจะต้องรอจนใกล้ๆอ่ะ เราก็จะมีที่ให้นอน เมื่อไฟมันยังไม่เปิดเราก็ไปหาที่อาบน้ำก่อน ตอนนี้ไฟมันก็ยังไม่เปิดนะ เดี๋ยวเราก็ไปหา ห้องอาบน้ำก่อนเพราะไฟต่อไปเนี่ยต้องรอประมาณ5 ชั่วโมง เราก็มีเวลาเหลือเฟือ เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาที่ อาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดสำหรับไฟต่อไปเนาะ โอเค บรรยากาศภายในดูไบ แอร์พอร์ตเนาะก็ คนน้อยแต่ว่าร้านค้าก็เปิดหมด ดูไบเนี่ยถือเป็นสนามบินที่ใหญ่นะ อาคารถ้าบิน Emirates มันจะเข้ามาที่ Terminal 3แล้วมันก็จะแยกออกไปเป็นตึก A ตึก B ตึก C นะโดยทั่วไปร้านค้าเปิดนะ ถ้าใครที่จะไป ตึก A ต่อเครื่องด้วยตึก A ก็จะต้องมาเนี่ยขึ้นรถไฟก็จะมีรถไฟไปที่ตึก เขาเคลมว่า ไม่ว่าจะใหญ่ยังไงเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ45นาทีในการตามหา gate ต่อไปได้อะนะใช้เวลาประมาณ45นาทียังไงคุณก็ทันแน่ เพราะนั้นเนี่ยเรามีเวลา5 ชั่วโมงเหลือเฟือเราก็หาอะไรกินเดินช้อปปิ้ง อาบน้ำอาบท่าสำหรับ ไฟต่อไปเนาะ
And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I've traveled each and every highway, and more, much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do and saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more.
ความคิดถึงไม่โทรก็ถึง เพราะคิดก็ถึง แต่อยากได้ยินเสียงจึงโทรมาหาเวลา